มัธยมต้นนั่นเองค่ะนะ หรือน้องม.1 นั่นเอง พุทธสาวกนะคะ พุทธสาวกที่ครูจะพูดถึงนะคะ ก็คือพระสารีบุตรค่ะ เดิมชื่อ อุปติสสะนะคะ ได้พบกับพระอัสสชิเถระ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ผู้เป็นพระอรหันต์ค่ะ ด้วยความประทับใจในอินทรีย์ที่สงบสำรวมของพระอัสสชิ เมื่อได้ฟังเพียงเท่านี้ อุปติสสะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาบันค่ะ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ก็คือผู้ที่มีปัญญามากนั่นเองนะ พระสารีบุตรนะคะ ถือว่าเป็นพระ อัครสาวกเบื้องขวา คือผู้ที่มีปัญญามากนั่นเองค่ะ เราไปกันต่อนะจ๊ะ คือ พระมหาโมคคัลลานะ ชื่อเดิมชื่อว่าโลลิตะนะคะ ขอโทษค่ะ ชื่อว่าโกลิตะ เป็นเพื่อนสนิทกับอุปติสสะ ซึ่งต่อมามีพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรเนี่ยได้ฟังธรรมจนตนเอง บรรลุโสดาบันแล้วได้มาบอกกับโกลิตะ ว่าจากนั้นทั้งสองจึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวัน เป็น อัครสาวกเบื้องซ้าย ก็คือผู้ที่มีทำไมเอ่ย ผู้ที่มีฤทธิ์มากนั่นเองค่ะ พระเจ้าประเสนทโกศลนะคะ พระเจ้าประเสนทโกศล ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ที่รับฟังผู้อื่น เนื่องจากพระ สหายเนี่ย เนื่องจากฟังพระสหายอย่างพระเจ้าพิมพิสารแล้ว และมเหสีอย่างพระนางมัลลิกา ที่ทูลขอให้พระองค์เลิกฆ่าสัตว์ เพื่อบูชายัญ เป็นผู้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยและทำอสัทธิสทาน ทานที่หาผู้ทำเสมอไม่ได้ พระเจ้าพิมพิสารค่ะ ก็จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา จนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระราชาผู้ทรงธรรม บั้นปลายพระชนชีพ ของพระเจ้าพิมพิสารนั้นกลับเป็นเรื่องน่าเศร้า พระองค์ถูกพระเจ้าอาชาตศัตรู ซึ่งเป็นพระโอรสของพระองค์เอง ก่อการรัฐประหารและจองจำไว้ในคุกหลวงเมืองราชคฤห์ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่ไม่โกรธเคืองลูกชายตนเองเลย เป็นพุทธ นูปถัมภกที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือผู้อุปถัมภ์ศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ เรามาดูพุทธสาวิกากันนะคะ ก็พูดถึงนางวิสาขาจ้ะ นางวิสาขาเป็นพุทธสาวิกา ผู้สำคัญยิ่งในสมัยพระพุทธกาล ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอก ทัตขะในฝ่ายทายิกา ก็คือผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในการถวายทานและเป็นผู้ถวายผ้าอาบน้ำฝนคนแรกนะคะ ศาสนิกชนตัวอย่างค่ะ ท่านแรก พญาลิไทย พญาลิไทยนะคะ พระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วง เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงพระปรีชาความสามารถด้านปัญญาและพระพุทธศาสนา ก็คือไตรภูมิพระร่วงนั่นเองค่ะ หรือเราเรียกว่าเตภูมิกถา นะคะ เตภูมิกถา ซึ่งเป็นวรรณคดีทางพระพุทธศาสนาชิ้นแรกของไทยเลยนะ อันนี้คือพญาลิไทยนะคะ ผลงานของท่านหรือพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงนั่นเองค่ะ ท่านต่อมา พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงพระธรรมทูต9สายนะคะ พระเจ้าอโศกทรงเป็นพระโอรส ของพระเจ้าพินทุสาร และเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าจันทคุปต์ เมาระยะ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โมริยะ พระองค์ทรงเป็นผู้มีความสามารถในการทำสงคราม และขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวางในช่วงต้นรัชสมัยค่ะ พระเจ้าอโศกนะคะ ทรงเป็นที่รู้จักในนาม จัน ทา โศก หรืออโศกผู้เหี้ยมโหด อโศกผู้โหดเหี้ยม เนื่องจากทรงใช้ความรุนแรงในการปกครอง และทำสงครามเพื่อขยายอำนาจอย่างไม่ลดละ จุดเปลี่ยน ครั้งสำคัญนะคะ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของพระเจ้าอโศกเกิดขึ้นหลังสงคราม กาลิงคะ จากเหตุการณ์นี้เองทำให้พระเจ้าอโศกทรงหันมาศึกษาพระพุทธศาสนา และในที่สุดก็ทรงประกาศตนเป็นอุบาสกผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ทรงนะคะ ส่งพระธรรมทูต9สาย ทำให้ศาสนาพุทธเป็นที่รู้จักไปอย่างกว้างขวางหรือกว้างไกลนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะครูจะพูดถึงในเรื่องของชาดกนะจ๊ะ เรื่องแรกนะคะ นันทิวิสาลชาดก ตรงนี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับ บุคคลควรพูดแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ควรพูดคำที่ไม่น่าพอใจในการใดๆเลย เมื่อพราหมณ์พูดคำที่น่าพอใจ โคนันทิวิสาละได้ ลากสัมภาระอันหนักได้ ทั้งยังทำให้พราหมณ์ผู้นั้นได้ทรัพย์อีกด้วย ส่วนตนเองก็รู้สึกปลื้มใจเพราะการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ชาดกเรื่องที่สอง สุวรรณหังสชาดกค่ะ สุวรรณหังสชาดก ให้ข้อคิดคือ บุคคลได้สิ่งใด ควรยินดีสิ่งนั้น เพราะความโลภเกินประมาณ เป็นความชั่วแท้นางพรหมี ขอโทษนะ เป็นความชั่วแท้นาง พรามณีจับเอาพญาหงส์ทอง แล้วจึงเสื่อมจากทองคำโลภมาก โลภมาก เอาไหมคะ โลก ขอโทษ โลภมาก ลาภหายนั่นเอง ต่อไปค่ะ อัมพชาดกนะคะ มนเสกมะม่วง การไม่เคารพและไม่ให้เกียรติครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะร่ำเรียนมนต์มะม่วงมาจากไหน ต้องให้ความเคารพ นอกจากนี้ยังสอนเรื่องของการปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ควรจะรู้จักกตัญญูรู้คน คนเองค่ะ ควรจะกตัญญูรู้คุณคนนะ ต่อไปค่ะ เรื่องต่อมา ราโชวาท ชาดกผลไม้เปลี่ยนเมือง ความสำคัญของผู้นำที่ดี ชาดกนี้เน้นย้ำถึงบทบาทของพระราชา หรือผู้นำที่ต้องมีความยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต และตั้งมั่นในธรรม เมื่อผู้นำดี ราษฎรก็มีความสุขและบ้านเมืองสงบสุขนั่นเอง ชาดกเรื่องถัดไป ติติราชาดก สามสหายนกกระทา ลิงและช้าง ความเคารพผู้อาวุโส ชาดกนี้นะคะ แสดงให้เห็นคุณค่าของการเคารพผู้ที่อาวุโสกว่า ไม่ว่าจะเป็นอายุประสบการณ์หรือความรู้ เมื่อทุกคนเคารพซึ่งกันและกัน สังคมย่อมสงบสุขนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะจ๊ะ มิตรวินทุชาดก อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว การไม่เชื่อฟังคำเตือน มิตรวินทุกะไม่เชื่อฟังคำเตือนของผู้อื่นน่ะ ที่เขาปรารถนาดีด้วย โดยเฉพาะจากมารดา ยังจะทุบตีมารดาของตนเองอีก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขานะคะต้องเผชิญกับหายนะ ความอยากได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้เกินกำลัง ชาดกนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนถึงโทษของความโลภอยากได้ในสิ่งที่เกินกำลังของตัวเอง หรือไม่มีอยู่จริง ทำให้มิตรวินทุกะต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างสาหัสนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นชาดกเนาะนะคะ ที่ครูพูดถึงนะคะ รวมถึงศาสนิกชน พุทธสาวิกา พุทธสาวกต่างๆนั่นเองค่ะ ถ้าครูอ่านชื่อผิดนะคะ หรือพูดผิดขออภัยด้วยนะคะ พูดติดขัดยังไงก็จะพยายามปรับปรุงนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าหวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านที่ฟังอยู่กับน้องๆทุกๆคนนะคะ ในการใช้ในการศึกษาหรือเตรียมตัวสอบนั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบทำข้อสอบได้ทุกข้อนะคะ